สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมและแฟนๆชาว nine car Thai ทุกท่านนะครับ วันนี้พบกับผมเหมือนเช่นเคยครับ Monster ซึ่งวันนี้ครับผมจะพาทุกท่านมาทำความรู้จักแล้วก็พรีวิวยนตกรรมอเนกประสงค์รุ่นใหม่ที่จะเข้ามาทำตลาดในประเทศไทยอย่างเป็นทางการนะครับ แล้วก็เป็นรุ่นที่ได้รับความสนใจแล้วก็เป็นที่นิยมภายในงานมอเตอร์โชว์ สองพันยี่สิบเอ็ด ที่ผ่านมาเป็นอย่างมากกับ All New Haval เอช ซิกซ์ Hybrid เอส ยู วี คันนี้ครับ ส่วนรายละเอียดทั้งหมดจะเป็นอย่างไรนะครับ แล้วเหตุใดจึงได้รับความสนใจเป็นอย่างมาก เดี๋ยวเราไปติดตามชมพร้อมๆกันครับ สำหรับแบรนด์ Haval นะครับ จัดเป็นหนึ่งในแบรนด์ที่อยู่ในเครือของ Great Wall Motor นะครับ เป็นหนึ่งใน ห้า แบรนด์ที่จะเข้ามาทำตลาดในประเทศไทยนะครับ แม้ว่าจะเป็นน้องใหม่สำหรับตลาดประเทศไทย แต่ถ้าย้อนกลับไปที่ประเทศแม่อย่างประเทศจีนนะครับ ที่เป็นประเทศผู้ผลิตของ Great Wall Motor เนี่ย ต้องบอกว่า Haval เนี่ยสร้างชื่อเสียงเป็นอย่างมากนะครับ แล้วก็เป็นรถยนต์ เอส ยู วี ที่ขายดีที่สุดในประเทศจีนนะครับ โดยส่งออกไปขายเนี่ยกว่า หกสิบ ประเทศทั่วโลก แล้วก็มียอดจำหน่ายสะสมเนี่ย สูงถึง หกจุดห้า ล้านคันนะครับ โดยรุ่นที่ขายดีที่สุดของ Haval เนี่ยก็คือ Haval เอช ซิกซ์ นะครับ โดยมียอดขายสะสมไปแล้วกว่า สาม ล้านคัน และนี่จะเป็นรุ่นแรกนะครับที่จะเข้ามาทำตลาดในประเทศไทยใน เครือของแบรนด์ Great Wall Motor ผู้ที่ซื้อ โรงงานเชฟโรเลตจังหวัดระยองไปเมื่อปีที่แล้วนั่นเองครับ และรุ่นที่เราจะมาพรีวิวในครั้งนี้นะครับ ก็เป็นรุ่นใหม่ล่าสุดที่เพิ่งเปิดตัวที่งานมอเตอร์โชว์ สองพันยี่สิบเอ็ด ครั้งแรกในโลกด้วยนะครับ โดยจะเป็นขุมพลังไฮบริดนะครับ โดย Haval เนี่ยเขาใช้ชื่ออย่างเป็นทางการว่า All New Haval เอช ซิกซ์ Hybrid เอส ยู วี ครับ เรามาเริ่มกันที่รูปลักษณ์ดีไซน์กันก่อนนะครับ All New Haval เอช ซิกซ์ Hybrid เอส ยู วี มีอะไรน่าสนใจบ้างนะครับ นี่ครับ ดีไซน์ด้านหน้าครับ เห็นเนี่ยก็คือยังเป็นรูปลักษณ์ ดี เอ็น เอ เอกลักษณ์ที่เป็นเฉพาะของ Haval เอช ซิกซ์ นะครับ เราเห็นมาตั้งแต่โฉมที่เปิดตัวที่ประเทศจีนไปแล้วนะครับ โฉมไฮบริดที่จะมาเปิดตัวในประเทศไทยเนี่ยก็มีดีไซน์ที่ใกล้เคียงกันนะครับ ระบบไฟหน้าจะเป็นไฟหน้าแบบ Full แอล อี ดี นะครับ ไฟ Daytime Running Light ตรงนี้นะครับ ก็เป็นไฟแบบ แอล อี ดี แล้วก็จะมีระบบอัจฉริยะต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเปิดปิดไฟอัตโนมัติ ไฟสูงไฟต่ำอัตโนมัตินะครับ แล้วก็ในโครมเนี่ยจะเห็นได้ว่าถ้าเจาะลึกลงไปเนี่ย ในโครมเนี่ยก็จะเป็นช่องแบบ แบ่ง layer ระหว่างไฟสูงไฟต่ำนะครับ แล้วก็ส่องสว่างจะมีหลอด แอล อี ดี เป็นเม็ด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 อยู่ข้างในเนี่ยสี่ดวงต่อตำแหน่งไฟหนึ่งจุดนะครับ แล้วก็ ด้านล่างตรงนี้นะครับไฟตัดหมอกนะครับก็จะให้มาเป็นแบบ แอล อี ดี เช่นเดียวกันนะครับแล้วก็ที่เห็นตรงนี้นะครับก็จะมีเซ็นเซอร์นะครับ มีเซ็นเซอร์อยู่ด้านหน้านะครับสี่จุดแล้วก็ตรงกระจังหน้าตรงนี้นะครับจะมีกล้องมองภาพด้านหน้ามาให้ด้วยนะครับตรงใต้โลโก้ Haval นะครับกระจังหน้าเนี่ยจะเป็นแบบโครเมียมนะครับก็จะดีไซน์แบบรังผึ้งนะครับแต่ว่าเป็นโครเมียมทั้งหมดเพิ่มความหรูหรานะครับกรอบต่างๆก็จะเป็น ชิ้นส่วนแบบโครเมียมทั้งหมดเลยนะครับตรงนี้ ซึ่ง ตรงนี้เดี๋ยวจะไปพูดถึงนะครับในเรื่องของเซ็นเซอร์กับกล้องด้านหน้าเนี่ยแสดงว่า All New Haval เอช ซิก Hybrid เอส ยู วี เนี่ย ต้องมีภาพรอบคันอย่างแน่นอนและนอกเหนือจาก กล้องมองภาพรอบคันแล้วมีอะไรอีกนะครับเดี๋ยวมาดูกันครับ สำหรับล้อแม็กนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นล้อแม็กสีบรอนซ์เงินที่ขนาด สิบเก้า นิ้วรัดด้วยยางขนาด สอง สอง ห้า ทับ ห้าห้า อาร์ สิบเก้า นะครับก็เป็นยางของ Goodyear นะครับก็ซีรีส์นี้ก็ถือว่า ใช้ได้ไม่ขี้เหร่นะครับก็ให้ของดีมาเลยนะครับตรงนี้แม็กขนาด สิบเก้า ด้วยนะ นะครับแล้วก็ดีไซน์ด้านข้างตัวรถนะครับถ้าเห็นมิติตัวรถเนี่ยทั้งคันเนี่ยคันจริงเนี่ย ต้องบอกว่าใหญ่มากนะครับอยู่จัดอยู่ในกลุ่ม ซี เอส ยู วี แต่ว่าถ้าเจาะลึกลงไปที่มิติตัวรถจริงๆอ่ะ ใหญ่กว่า ซี เอส ยู วี ที่มีจำหน่ายในประเทศไทยหลายรุ่นด้วยกันนะครับ อ่ะส่วนกระจกมองข้างตรงนี้นะครับ ก็แน่นอนว่าต้องมีเส้นสายของไฟเลี้ยวที่เป็น แอล อี ดี มาให้อยู่แล้วเนาะรถหรูขนาดนี้นะครับไม่มีก็แย่เลยนะครับแล้วก็ด้านใต้นี้ครับมีกล้องมองภาพด้านข้างมาให้ด้วยนะครับมีด้านหน้าแล้วนะมีด้านข้างอีกนะครับส่วน ด้านบนหลังคาตรงนี้ผมชอบนะครับเข้ามาดูคันจริงแล้วโอ้โห ให้มาเต็มจริงๆนะครับก็จะมีราวแหลกหลังคาอันนี้ก็ตกแต่งนะแล้วก็ไฮไลท์จริงๆอ่ะจะอยู่ที่ด้านบนครับ หลังคา panoramic sunroof แบบเต็มหลังคาเลยนะไม่ใช่มาแบบมีแค่ข้างหน้านะครับอันนี้คือเต็มทั้งบานคือรองรับเนี่ยถ้าห้องโดยสารเนี่ยทั้งตอนหน้าและตอนหลังอ่ะคือมีซันรูฟเป็นของตัวเองนะครับ แล้วก็ระบบกุญแจแน่นอน smart key นะครับก็ไม่มีที่เสียบแล้วก็กดเอามือกดก็เปิดประตูได้เลย นะครับดีไซน์ด้านท้าย นะครับก็ตามสไตล์แบบรถ เอส ยู วี เนาะห้าประตูก็จะมีสปอยเลอร์หลังคานะครับแล้วก็ ไฟเบรกดวงที่สามเป็น แอล อี ดี นะครับแล้วก็ไฟท้ายเนี่ยก็เป็นแบบ Full แอล อี ดี เช่นเดียวกันเส้นสายเนี่ยจะทอดยาว ตลอดแนวประตูท้ายเลยนะครับตรงนี้แล้วก็นี่ครับใต้โลโก้ Haval อีกแล้วครับ มีกล้องมองภาพด้านหลังมาให้ด้วยนะครับเท่ากับว่า All New Haval เอช ซิก Hybrid เอส ยู วี เนี่ย มีกล้องมองภาพรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศาแล้วแน่นอนนะครับตรงนี้แล้วก็มี Emblem นะครับ เอช อี วี นะครับบ่งบอกความเป็นรุ่นเครื่องยนต์ไฮบริดนั่นเองนะครับ สำหรับภายในห้องโดยสารของ All New Haval เอช ซิก Hybrid เอส ยู วี นะครับ ต้องยอมรับตรงๆว่านี่ก็เป็นครั้งแรกของผมเหมือนกันนะครับ ที่ได้เข้ามานั่งอย่างจริงจังนะครับ เห็นแต่ในรูปนะครับ เข้ามาดูตัวจริง ต้องบอกว่าสวยงามมากนะครับ ดู หรูหราดูมีระดับจริงๆนะครับ คือ ถ้าเทียบกับ ยนตกรรม ซี เอส ยู วี ที่มีจำหน่ายในบ้านเรานะต้องบอกเลยว่า All New Haval เอช ซิก Hybrid เอส ยู วี เนี่ยให้มาหรูสุดเลย ถ้าไม่ได้ไปเทียบกับแบรนด์ยุโรปนะครับ อย่างเบนซ์อย่าง บี เอ็ม อย่างเงี้ยตัดออกไปนะครับ ถ้าแบรนด์ญี่ปุ่นหรือว่ารถที่ขายอยู่ใน rate ราคาที่น่าจะใกล้เคียงกันเนี่ย ที่คุณก็รู้ว่าประมาณไหนเนี่ย ผมบอกเลย All New Haval เอช ซิก Hybrid เอส ยู วี หรูมากนะครับ จะเห็นได้ว่า ดีไซน์ภายในเนี่ยจะเป็นสีแบบ two-tone นะครับ จะมีเล่นระดับกันนะครับ มีสีดำแบบ piano black มีชิ้นส่วนที่เป็น soft touch นะครับ สีเทาครีมนะครับ แล้วก็มีเดินด้ายตะเข็บอย่างงดงามนะครับ แล้วก็มี เส้นสายที่เป็นแบบสีทองแดงนะครับ จะพาดยาวตลอดแนวคอนโซลหน้าไปจรดยันแผงประตูนะครับ ซึ่งมันให้รู้ให้ความรู้สึกที่ กว้างขวาง โอ อา อ่า ต้องใช้คำนี้ แล้วก็ตรงนี้ครับ คอนโซลกลางนะครับ จะเห็นได้ว่าเป็นการแบ่งซ้ายขวา ผู้โดยสารตอนหน้าอย่างชัดเจนนะครับ ตรงนี้แบ่งไปเลย cockpit ผู้ขับแยกมาเป็นส่วนตัวนะครับ แล้วก็ผู้โดยสารตอนหน้าก็แยกไปเป็นส่วนตัวมีพนักวางแขน ใช้ร่วมกันนะครับ แล้วก็ตรงกลางตรงนี้นะครับ จะเห็นได้ว่า ไม่มีคันเกียร์ เออ เป็นปุ่มหมุนหมุนนะครับ เกียร์ของ All New Haval เอช ซิก Hybrid เอส ยู วี เป็นปุ่มหมุนนะครับ แล้วก็แท่นตรงนี้นะครับ เป็นแท่น Wireless Charger ด้วย เอาโทรศัพท์สมาร์ทโฟนที่ รองรับการชาร์จแบบไร้สายเนี่ยมาวางปุ๊บ ชาร์จให้เลยนะครับ ถือว่าหรูหราอลังการมากๆนะครับ และนี่ก็กุญแจ นะครับ ก็ดูดีนะครับ ดูไม่ป่องแปง นะครับ แล้วก็มีช่องเก็บของเล็กๆน้อยๆ ส่วน ฝั่งนี้นะครับ พวงมาลัยเนี่ยจะเป็นแบบสามก้านนะครับ ดีไซน์ก็ จะสอดรับกับการตกแต่งภายในเนาะ ก็จะมีเส้นสายสีทองแดงตรงนี้ สามก้านมีอะไรมาบ้างในตรงพวงมาลัยก็มีปุ่ม multifunction นะครับ ก็หลักๆก็ น่าจะเหมือนกันนะครับ ก็เป็นปุ่มควบคุมหน้าจอ Infotainment เนาะ แล้วก็หน้าจอ เรือนไมล์ที่เป็นแบบ จอดิจิตอล จอสีด้วยนะครับ แล้วก็ในส่วนของพวกอุปกรณ์ภายในต่างๆนะครับ ก็มีนะม่านบังแดดมีกระจกมีไฟมาให้ ถือว่าครบนะ โอเคสองฝั่งนะครับ มีมาให้เหมือนกัน กระจกมองหลังนะครับ ตัดแสงอัตโนมัติแน่นอนนะครับ มีปุ่มออโต้ขึ้นตรงนี้ แล้วก็พวกตรงนี้นะครับ จะเป็นการควบคุมของ หลังคาซันรูฟนะ ตอนนี้ผมเปิดไว้อยู่นะครับ นี่ลองดูหลังคาซันรูฟเขาซะก่อน อย่างที่บอกครับ ใหญ่เต็มบาน สะใจจริงๆครับ หลังคาซันรูฟนี้ ผู้โดยสารตอนหน้าตอนหลังคือ แหงนหน้าขึ้นไป เห็นดาวบนฟ้าแน่นอนนะครับ ช่วยเพิ่มสุนทรียภาพในการเดินทาง ได้เป็นอย่างดีนะครับ แล้วก็ อีกหนึ่งไฮไลท์นะครับ ที่ต้องบอกว่า ให้มาโอ้โหสะใจจริงๆนะครับ อันนี้ใหญ่กว่า ในฝั่งของรถยุโรปด้วยซ้ำไปนะครับ กับหน้าจอ Infotainment ตรงนี้นะครับ แต่ว่า วันนี้ที่เราถ่ายเนี่ยเราไม่สามารถไปเล่นหรือว่าไปจับตรงนี้ได้นะครับ ก็เพื่อป้องกัน การแพร่ระบาดเชื้อโควิดต่อผู้อื่นนะครับ ต่อคนถัดไปที่ต้องมารีวิวนะครับ ก็จะเห็นได้ว่าหน้าจอเนี่ยจะเป็นแบบลอยตัวนะครับ แล้วก็มีขนาดใหญ่มากนะครับ ซึ่งตรงเนี้ย รองรับการเชื่อมต่อที่ครบครันอยู่แล้ว ทั้ง Apple CarPlay ทั้ง Android Auto อันนี้เชื่อมได้แน่นอนนะครับ แล้วก็ถัดมาเนี่ยหน้าจอ เรือนไมล์นะครับ ก็จะเป็นหน้าจอแบบเดียวกันนะครับ เหมือนเป็น iPad ที่มาแปะวางแนวนอนไว้นะครับ แล้วก็แสดงผลในรูปแบบดิจิตอลจอสี ซึ่งบอกค่ารายละเอียดเนี่ยครบครันมากๆนะครับ ก็ทุกอย่างก็จะเป็นแบบรูปภาพแล้วก็ดิจิตอลพร้อมมี ซี ไอ Graphic ที่เป็นรถของ Haval อยู่ในจอด้วย ตรงนี้ถือว่า ล้ำสมัยมาก ยังไม่มีค่ายรถญี่ปุ่น ค่ายไหนที่สามารถมีหน้าจอที่ออกแบบ ซี ไอ หรือว่ากราฟิกข้างในที่ล้ำสมัยได้ขนาดนี้นะครับ ส่วนระบบแอร์นะครับ ตรงนี้แน่นอน เป็นอุณหภูมิแยกกันซ้ายขวานะครับ เป็น Dual Zone อยู่แล้ว แล้วก็มีในเรื่องของตัวกรองอากาศในรถด้วยนะครับ ซึ่งป้องกันพวกฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า อะไรอย่างเงี้ย ได้อยู่แล้วด้วย ส่วนเบาะนั่งนะครับ จะเป็นเบาะหนังนะครับ ก็เป็นสี two-tone เหมือนกันนะครับ ให้มันสอดคล้องกับภายในห้องโดยสารนะครับ เป็นสีดำแล้วก็เป็นสีเทาๆ แล้วก็ในส่วนของการปรับนะครับ หรูขนาดนี้ต้องเป็นเบาะไฟฟ้าแน่นอนนะครับ แล้วก็ไม่ได้ให้มาแค่เบาะผู้ขับเท่านั้นนะครับ ในส่วนของเบาะ ผู้นั่งตอนหน้านะครับ นี่ครับ เป็นปรับไฟฟ้าด้วยเช่นกันนะครับ แต่ว่าตรงเนี้ย จะปรับที่ตรงนี้ได้เลยนะครับ นี่ก็จะเลื่อนหน้านะครับ ปรับเอนปรับอะไร สามารถปรับที่ด้านข้างตรงนี้ได้เลย ก็เหมือนกับยนตกรรม จากฝั่งยุโรปเลยทีเดียวนะครับ ตรงนี้ Haval ค่อนข้างที่จะให้มา เกินคลาสนะครับ ถ้าเทียบกับรถญี่ปุ่นที่มีขายในกลุ่มนี้กลุ่มเดียวกันเนี่ย Haval ให้มาเกินตัวไปมากจริงๆนะครับ แล้วก็พวกแผงประตูต่างๆเนี่ยก็จะเห็นได้ว่า ดีไซน์เนี่ยสวยงามนะครับลำโพงเนี่ยมีทั้ง ลูกใหญ่นะครับ ลูกเล็กอยู่ที่อยู่ตรงที่มือเปิดประตูอีกทีหนึ่งนะครับ แล้วก็ พวกปุ่มควบคุมกระจกมองข้างอะไรต่างๆเนี่ยก็อยู่ในชุดที่จัดเซตไว้อย่างลงตัวนะครับอ่ะเดี๋ยวไปดูกันต่อในส่วนของห้องโดยสารตอนหลังครับว่าเป็นอย่างไรบ้าง ส่วน ตอนหลังครับ เข้ามานั่ง ปึ๊บความรู้สึกแรกเลยนะ บอกเลยว่ากว้างมากนะครับเป็นรถที่เข้ามาแล้วแล้วรู้สึกว่านั่งสบายนะครับไม่ได้ มาองมาอวยเลยนะครับเข้ามาแล้วเอา feeling แรกเลย บอกตรงว่าครั้งแรกเหมือนกันนะครับที่เข้ามานั่งตอนหลัง ก็มีพนักวางแขนนะครับมีช่อง วางแก้วน้ำมาให้ตรงนี้พอนั่งแล้วดูจากมิติเนี่ย จะเห็นได้ว่าข้างบนเนี่ย headroom ของผมเนี่ยเหนือศีรษะเนี่ย เหลือเยอะมากนะครับคือคนที่ตัวสูงหรือว่า ต่อให้ฝรั่งนั่งก็เถอะนะครับไม่ติดแน่นอนนะครับตรงนี้แล้วก็ ความโปร่งโล่งนะครับ ไม่ว่าจะเป็นหลังคา panoramic sunroof บานกระจกที่ ใหญ่สะใจเนี่ยก็เลยทำให้ความรู้สึก อึดอัดเนี่ย ไม่มีเลยนะครับ มาดูกันในส่วนของอุปกรณ์อำนวยความสะดวกตอนหลังบ้างดีกว่ามีอะไรมาให้บ้างนะครับ อันดับแรก ไฟส่องสว่างนะครับ มีให้ของใครของมันนะครับ ตอนหลังเนี่ยมีปุ่มมีปุ่มเปิดตรงนี้นะครับ แล้วไฟที่ให้มาเนี่ย เป็น แอล อี ดี สีขาวด้วยนะครับหรูมากนะครับ แล้วก็ ในส่วนของคอนโซลกลางตรงนี้นะครับ มีช่องแอร์หลังมาให้นะครับ ของใครของมันตรงนี้ แล้วก็มีจุดเสียบ ยู เอส บี มาให้อีกสองตำแหน่งนะครับ ก็ ถือว่าครบนะครับ ช่องใส่เอกสาร มีมาให้สองตำแหน่งเหมือนกัน โอ้โห ถือว่าแจ๋วเลยนะครับ เบาะตอนหลังก็เป็นเบาะหนังนะครับ ค่อนข้างที่จะ นุ่มนั่งสบายนะครับ ความรู้สึกแรกอย่างที่บอกเลยว่า เข้ามานั่งปุ๊บรู้สึกเลยว่าเออมันมันใหญ่มันกว้างขวางแล้วมันก็นั่งสบายจริงๆ ก็เดี๋ยวต้องไปลองนั่งในระยะยาวดูนะครับ ออกเดินทางหรือว่าไป test drive ดูว่านั่งตอนหลังจริงๆในการเดินทางเนี่ยมันจะสบายอย่างตอนที่ได้นั่งครั้งแรกหรือไม่นะครับ สำหรับประตูท้ายนะครับ เป็นระบบไฟฟ้านะครับ แต่ตรงเนี้ย รู้สึกว่ายังไม่มีระบบ kick sensor นะครับ ที่เอาเท้าแตะเข้าไปแล้วมันจะเปิดนะครับ เป็นไฟฟ้าก็ถือว่าสะดวกสบายแล้วนะครับ แล้วก็ด้านในตรงนี้นะครับ อ่ะ ก็จะมีม่านที่เป็นแบบบานสไลด์ให้เลื่อนเก็บได้นะครับ แล้วก็ พื้นที่จัดเก็บสัมภาระตอนท้ายเนี่ยบอกเลยว่าใหญ่มากนะครับ ใหญ่จริงๆนะครับ สามารถเก็บกระเป๋าเดินทางได้แบบใบ ยี่สิบ ลิตรเนี่ย สามใบนะครับ สบายๆเลยตรงนี้ ใต้พรมตรงนี้นะครับ ก็เป็นอุปกรณ์ฉุกเฉิน นะครับ รู้สึกว่า เป็นชุดประยางฉุกเฉินนะครับ มาให้ตรงนี้แสดงว่า All New Haval เอช ซิก Hybrid เอส ยู วี เนี่ย ไม่มียางอะไรมาให้นะครับ อ่ะก็ประมาณนี้พื้นที่จัดเก็บสัมภาระตอนท้าย เวลาปิดก็ นะครับ กดปุ่มเป็นระบบไฟฟ้า นะ สำหรับขุมพลังเครื่องยนต์ของ All New Haval เอช ซิก Hybrid เอส ยู วี นะครับ เปิดฝาขึ้นมาแล้วก็จะพบกับเครื่องยนต์นะครับเบนซินขนาด หนึ่งจุดห้า ลิตรเทอร์โบนะครับ ซึ่งจะทำงานร่วมกับมอเตอร์ไฟฟ้านะครับ ก็แน่นอนเป็นระบบไฮบริด โดยให้สมรรถนะสูงสุดเนี่ยเมื่อทำงานร่วมกันนะครับ อยู่ที่ สองร้อยสี่สิบสาม แรงม้า ส่วนแรงบิดเนี่ยสูงถึง ห้าร้อยสามสิบ นิวตันเมตร ก็ลองคิดดูแล้วกันนะครับว่าแรงม้าขนาดนี้แรงบิดขนาดนี้ มีรถในกลุ่ม ซี เอส ยู วี รุ่นไหนที่ ให้ขนาดนี้บ้างนะครับ เท่านั้นยังไม่พอครับ ยังมีในเรื่องของ ระบบเกียร์ที่เป็น สอง เกียร์นะครับ ซึ่งถือว่าเป็นรุ่นแรกในตระกูลรถไฮบริดนะครับที่มี สอง เกียร์ โดย หนึ่ง เกียร์เนี่ยจะอยู่ที่ด้านหน้าเครื่องยนต์ ส่วนอีก หนึ่ง เกียร์เนี่ยจะอยู่กับมอเตอร์ไฟฟ้าด้วย สำหรับระบบความปลอดภัยของ All New Haval เอช ซิก Hybrid เอส ยู วี นะครับ ต้องบอกว่าเป็นไฮไลท์สำคัญของ เอส ยู วี รุ่นใหม่นี้เลยก็ว่าได้นะครับ เพราะว่าจะมาพร้อมกับระบบขับเคลื่อนอัตโนมัติเลเวลสองครับ ที่มาพร้อมกับ ยี่สิบสอง ฟังก์ชันอัจฉริยะที่ช่วยในการขับขี่ที่ปลอดภัยมากยิ่งขึ้นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นระบบช่วยจอดรถยนต์อัตโนมัติ สาม รูปแบบนะครับ ที่จะทำงานร่วมกับกล้อง สามร้อยหกสิบ องศา และเซ็นเซอร์อัลตราโซนิก สามารถค้นหาที่จอดรถ ตรวจจับสิ่งกีดขวาง ค้นหาพื้นที่ว่างสำหรับจอดรถ และสามารถแนะนำการจอดได้อย่างถูกต้อง คำนวณพื้นที่สำหรับจอดได้อย่างแม่นยำ ระบบช่วยถอยหลังอัตโนมัติ โดยระบบจะสามารถจดจำเส้นทางเมื่อขับรถเคลื่อนด้วยความเร็วต่ำ สามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง และสามารถถอยหลังกลับตามเส้นทางเดิมได้ในระยะทางถึง ห้าสิบ เมตร ระบบช่วยเลี่ยงการเข้าใกล้รถใหญ่จากด้านข้าง โดยระบบจะตรวจจับรถบรรทุกหรือรถขนาดใหญ่เพื่อควบคุมให้รถยนต์รักษาระยะห่างจากรถบรรทุก โดยหลังจากวิ่งผ่านรถบรรทุกแล้ว รถยนต์จะกลับเข้ากลางเลนตามปกติ ซึ่งทั้ง สาม ระบบข้างต้นถือเป็นระบบความปลอดภัยในรถยุโรประดับพรีเมียม นับได้ว่าเป็นครั้งแรกหรือ First in Class ในรถที่มีขนาดและระดับราคาเดียวกันในตลาดประเทศไทยในเวลานี้ นอกจากนี้ยังมีระบบช่วยเหลือการขับขี่อัจฉริยะอีกมากมาย อาทิเช่น ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน ระบบแสดงภาพรอบทิศทาง สามร้อยหกสิบ องศา ด้วยการใช้กล้องรอบทิศทางความละเอียดสูง สี่ ล้านพิกเซล นอกจากนี้ยังมีระบบอัจฉริยะอีกมากมาย อาทิ Intelligent วี สามจุดห้า ระบบอัจฉริยะที่ช่วยสร้างประสบการณ์การขับขี่ที่สะดวกสบายมากยิ่งขึ้น ไม่ว่าจะเป็นระบบตอบโต้ด้วยเสียง ระบบอินเทอร์เน็ตอัจฉริยะ รวมไปถึงระบบหน้าจออัจฉริยะที่ช่วยให้เชื่อมต่อและค้นหาข้อมูลการเดินทางได้อย่างชาญฉลาด ระบบ โฟต้า คือระบบการอัปเกรดโปรแกรมออนไลน์ สะดวกสบายมากยิ่งขึ้นด้วยการอัปเดตเฟิร์มแวร์ได้เองผ่านระบบออนไลน์ โดยไม่จำเป็นต้องนำรถเข้าศูนย์บริการ ไม่ว่าจะเป็นระบบขับขี่อัจฉริยะต่างๆ ระบบขับเคลื่อน และระบบส่งกำลังก็สามารถอัพผ่านออนไลน์ได้เลย ระบบ ไอ คิว โฟร์ ชิปอัจฉริยะที่ประมวลผลได้รวดเร็ว สามารถประมวลผลจากกล้องหลายตัวได้ในเวลาเดียวกัน และยังสามารถรักษาเสถียรภาพในการทำงานได้ดี หากมีการชนหรือมีอุบัติเหตุเกิดขึ้น เมื่อทราบถึงรายละเอียดและก็สเปคของ All New Haval เอช ซิก Hybrid เอส ยู วี กันไปแล้วนะครับ ก็เชื่อว่าทุกท่านเนี่ยคงอยากจะทราบถึงราคาจำหน่าย รวมไปถึงกำหนดการเปิดตัวอย่างเป็นทางการว่าเมื่อไหร่จะขายสักทีนะครับ ซึ่งผมเนี่ยก็แอบไปถามกับทางทีมงาน Great Wall Motor ไปแล้วนะครับ ว่าตกลงจะขายเมื่อไหร่นะครับ ซึ่งก็ได้คำตอบมาว่า ราคาจำหน่ายเนี่ยเปิดแน่อีกไม่กี่สัปดาห์ข้างหน้านะครับ เปิดแน่นอนเพราะว่าอย่างที่ประกาศไปตั้งแต่มอเตอร์โชว์ สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับว่าจะเปิดราคาในไตรมาสสองนะครับ ซึ่งก็คือช่วงนี้นั่นเองนะครับ ส่วน กำหนดการเปิดตัวอย่างเป็นทางการเนี่ย ก็จะอยู่ที่สถานการณ์ปัจจุบันนะครับ ซึ่งตัวรถเองเนี่ยพร้อมขายพร้อมส่งมอบแล้วนะครับ ไม่ได้ติดขัดอะไรตรงนี้นะครับ พูดกันตรงๆก็อยู่ที่โควิด สิบเก้า นั่นแหละว่ามันจะซาลงเมื่อไหร่ เขาจะได้เปิดตัวอย่างอลังการสักทีนะครับ ส่วน กำหนดการที่จะให้ผมเนี่ยได้ไปทดลองขับขี่เนี่ยก็กำลังจะออกมาแล้วนะครับ ซึ่งวันนี้เรามาพรีวิวรอบรถรอบคันสเปคต่างๆ ให้ทราบกันก่อน ส่วนสมรรถนะการขับขี่จริงๆเนี่ยอดใจรออีกสักนิดนึงนะครับ ผมจะได้ไปทำการทดสอบจริง ๆ มาให้ได้รับชมด้วย สุดท้ายนี้ครับ หากเพื่อนๆดูแล้วชอบใจนะครับ ก็รบกวนเข้าไปกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ เป็นกำลังใจให้ผมได้ที่ Facebook Fanpage รวมไปถึง YouTube Channel นายคาไทยของเรานะครับ ซึ่งครั้งหน้าผมจะได้นำรถมารีวิว หรือว่าเปิดตัวรถใหม่ให้เพื่อนๆได้รับชมก่อนใครนะครับสำหรับวันนี้ครับผมต้องขอตัวลากันไปก่อนครับ เดี๋ยวพบกันใหม่ครั้งหน้าครับ วันนี้สวัสดีครับ